สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าของ สายล่าอุบากองในเรื่อง งูเหลือมยึดถิ่นภาคสอง เรื่องราวของงูเหลือม ซึ่งจากเดิมที่มันอาศัยอยู่ในป่าลึก แต่ปัจจุบันนี้ มันกลับถูกพบเจออยู่ใกล้กับหมู่บ้านมากขึ้น อีกทั้งขนาดลำตัวของมันนั้น ยังใหญ่โตมโหฬารกว่าเดิมมาก ส่วนหนึ่งตัวผมเองนั้นคิดว่า เนื่องจากในป่านั้น อาหารของพวกมันที่เป็นสัตว์ป่านั้น ลดจำนวนลงเยอะมากๆ เนื่องจากถูกมนุษย์อย่างเราล่านั่นเอง อีกทั้งปริมาณของงูเหลือมเหล่านี้ ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงขนาดลำตัวของมัน ก็ใหญ่จนทำให้มันต้องการอาหาร ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เมื่ออยู่ในป่าใหญ่ไม่ค่อยมีสัตว์ให้ล่า มันเลยเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้าน และอาหารของพวกมันนั้น ก็จะเป็นพวกไก่ ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นั่นเองครับ เรื่องแรกนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านท่านหนึ่ง บ้านของท่านนั้นอยู่ริมแม่น้ำ และท่านก็ได้เลี้ยงไก่ไว้ราว สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว ท่านบอกว่าตกกลางคืนคืนหนึ่ง ได้ยินเสียงไก่ในเล้ามันร้องเสียงดังจ้า เลยรีบไปดู ท่านเองก็คิดว่ามันจะต้องเป็นงูเหลือมแน่ๆ ที่มากินไก่ของตนเอง ก็เลยรีบนำไฟฉายและก็ไม้หน้าสามเพื่อที่จะไปไล่มันนั่นเอง แต่เมื่อไปถึงแล้วไก่ ท่านก็ได้เห็นว่ามีไก่ร่วงอยู่บนพื้นราว สี่ถึงห้า ตัว ที่เหลือที่ยังมีชีวิตอยู่แค่ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้น แต่สิ่งที่ท่านตกใจเป็นที่สุดนั้น ก็คืองูเหลือมตัวที่มันกินไก่ ท่านบอกว่าเมื่อปีกลายนี้ ท่านได้สังหารงูเหลือมไปแล้วนับร้อยตัว แต่เมื่อเทียบกับตัวนี้แล้วท่านบอกว่า คนละเรื่องเลยทีเดียวครับ เจ้าตัวนี้มันใหญ่ขนาดเกือบเท่าเสาไฟเลยทีเดียว มันเข้ามาในเล้าไก่ แล้วมันก็พยายามที่จะกลับออกไป แต่ด้วยที่มันกินไก่ไปเกือบหมดเล้า ทำให้มันเคลื่อนตัวได้อย่างเชื่องช้า ท่านเลยใช้ไม้หน้าสามฟาดไปตรงหัวของมัน นับสิบกว่าครั้ง มันยังไม่สะทกสะท้าน มันดิ้นหนีจนทำให้เล้าไก่ของท่านนั้นพังลงมาเลยทีเดียว ท่านบอกว่าตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาเลยทีเดียว ขนาดท่านใช้ไม้ตีมัน จนมือแทบแตก แต่เมื่อเล้าไก่พัง มันก็กลับเลื้อยไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนั่นเอง จากเดิมที่ท่านมีไก่นับห้าสิบตัว แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นเองเลยครับ ส่วนคนที่สองที่เจองูเหลือมขนาดใหญ่นั้น ก็เป็นป้าที่อยู่บ้านไม่ห่างจากผมเลยครับ ท่านได้ชักชวนเพื่อนไปหาหน่อไม้ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านมากนัก และท่านก็ได้พาสุนัขไปด้วย ขณะที่ท่านกับเพื่อนกำลังหาหน่อไม้กันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเจ้าสุนัขมันเห่า ตอนแรกทั้งสองคนก็คิดว่า สุนัขคงจะเห่าตัวนิ่ม หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลินนั่นแหละครับ แต่เสียงสุนัขที่มันเห่านั้น มันก็เห่าเหมือนเห่าพลาง ถอยพลาง กล้ากล้ากลัวกลัว เมื่อท่านได้หน่อไม้เป็นที่พอใจแล้ว ก็เลยจะไปดูว่าสุนัขนี่มันเห่าอะไรกัน พื้นที่ที่สุนัขเห่าอยู่นั้น ก็จะเป็นท้องห้วยที่ไม่ได้มีน้ำหรอกครับ และบริเวณโดยรอบ ก็เป็นเหมือนลานกว้างๆ ที่ชาวบ้านก็จะเรียกพื้นที่แบบนี้ว่าเพิง จังหวะที่ท่านนั้นกำลังจะเดินไปตรงที่สุนัขเห่า ท่านก็ได้เห็นว่าสุนัขของตัวเองนั้น วิ่งฝ่าพงหญ้าออกมา เหมือนว่ามันกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่าง เมื่อมาถึงตัวท่านสุนัขมันก็มาหยุด แล้วมันก็มาแอบอยู่ข้างหลังท่าน เมื่อท่านได้มองไปตรงเพิงที่มีหญ้าใสขึ้น ก็พบว่าหญ้าใสมันล้มเป็นแนวยาว คุณป้าทั้งสองเห็นดังนั้น ก็รู้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นงูแน่ๆ ก็เลยรีบปีนขึ้นไปในบนกอไผ่ทั้งสองคน แล้วสิ่งที่ท่านเห็นก็คือ งูเหลือมตัวขนาดใหญ่เลื้อยตามสุนัขมา เมื่อมาถึงบริเวณที่ป้าทั้งสองอยู่ มันก็หยุดอยู่ตรงกอไผ่ สุนัขของป้านั้นก็เห่าเสียงดัง มันทำท่าเหมือนที่จะเล่นงานสุนัข ป้าทั้งสองที่ปีนอยู่ด้านบน ก็เลยตะโกนเสียงโหวกเวกโวยวาย อีกทั้งยังใช้มีดเคาะต้นไผ่ จนทำให้มันตกใจเลื้อยกลับไปทางที่มันกลับมานั่นเอง จังหวะที่มันเลื้อยมาถึงกอไผ่ที่ป้าทั้งสองปีนอยู่นั้น ทั้งสองคนนั้นแทบจะหยุดหายใจเลยทีเดียวครับ ขนาดลำตัวของมันนั้น ท่านก็บอกว่าเท่ากับกระติกน้ำ ซึ่งกระติกน้ำที่ท่านชี้ให้ผมดูนั้น ผมว่าขนาดมันน่าจะใหญ่กว่าเสาไฟเลยทีเดียวครับ ความยาวของมันนั้นท่านบอกว่ายาวกว่าห้าสิบเมตร ผมคิดว่ามันคงจะไม่ยาวขนาดนั้นหรอกครับ แต่ด้วยความกลัวท่านก็เลยคิดว่ามันยาวมากๆนั่นเองครับ เมื่อมันเลื้อยกลับไป ป้าทั้งสองก็รีบลงจากกอไผ่ ท่านก็ยังบอกอีกว่าดีที่มันไม่เลื้อยขึ้นมาบนกอไผ่ เพราะหากมันเลื้อยขึ้นมาบนกอไผ่ที่ท่านอยู่กันแล้วแล้วก็ ไม่ต้องรอให้มันกินหรอกท่านบอก ท่านคงจะหัวใจวายตายคากอไผ่นั่นแหละครับ เมื่อเก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยท่านก็รีบกลับบ้านเลยทันที นอนขวัญผวาไปหลายคืนเลยท่านบอก ฝันเห็นแต่งูเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็เป็นความกลัวของท่านที่กลัวงูครับ เมื่อไปเจองูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็จะเก็บเอาไปฝัน ซึ่งมันก็น่ากลัวจริงๆครับ อีกคนหนึ่งได้เจองูเหลือมยักษ์นั้น ก็เป็นพรานที่อยู่ต่างหมู่บ้านของผมเองครับ ท่านได้เดินขึ้นลำห้วยไปเรื่อยๆ บริเวณลำห้วยนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่เล็กสลับกันไป ท่านเดินมาจนถึงเกือบสุดโขนห้วยเลยทีเดียว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเก้ง หรือฟานนั่นแหละครับ ร้องทักเสียงดังมาก แถวบ้านก็จะเรียกว่าฟานโขกนั่นแหละครับ ที่มันร้องหรือมันโขกนั้น ก็เพราะมันตกใจอะไรบางอย่างนั่นแหละครับ ซึ่งเสียงที่มันร้องนั้นก็อยู่ห่างท่านไปไม่มาก ท่านเลยพยายามย่องอย่างช้าๆ เพื่อที่จะไม่ให้เก้งมันรู้ตัว หมายมั่นปั้นมือว่าจะพิชิตเก้งตัวนี้ให้ได้ ท่านย่องอย่างช้าๆและเงียบที่สุด ใจก็ภาวนาว่าอย่าให้เก้งมันหยุดร้อง เมื่อเข้าไปใกล้เสียงเก้งมากขึ้น ด้านหน้าของท่านก็ได้มีขอนไม้ขนาดใหญ่ ล้มขวางลำห้วยอยู่ ระยะที่ท่านอยู่ตอนนี้ ไปถึงตัวเก้งก็ไม่น่าจะเกินร้อยเมตร แต่เนื่องด้วยริมห้วยนี้มีความชื้นค่อนข้างมาก เลยทำให้บริเวณริมห้วยนั้น มีวัชพืชขึ้นเต็มไปหมด ขอนไม้ที่ขวางทางตรงลำห้วยนั้น ก็ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ ตัวท่านเองไม่ได้สังเกตว่ามีอะไรอยู่บนขอนไม้หรือเปล่า เนื่องจากมีเถาวัลย์คลุมนั่นเอง สายตาก็พยายามมองไปตรงจุดที่เก้งร้องอยู่ คอยที่จะย่องช้าๆอย่างระมัดระวัง และในจังหวะที่ท่านลอดผ่านขอนไม้ที่พาดผ่านลำห้วยนั้น เมื่อท่านลอดผ่านพ้นขอนไม้ ด้วยสัญชาตญาณของท่าน เลยทำให้ท่านนั้นเหลือบไปเห็น งูเหลือมตัวขนาดยักษ์ นอนแอบอยู่ตรงขอนไม้ ที่ท่านลอดมาด้วยท่านไม่ได้สังเกต เนื่องจากสายตาพยายามมองแต่เก้งที่กำลังร้องอยู่นั่นแหละ ใบหน้าและหัวของงูเหลือมขนาดยักษ์นั้น ห่างกันแค่คืบเดียว มันแลบลิ้นจนแทบจะโดนใบหน้าของพรานท่านนี้ พรานท่านนี้ตกใจสุดขีด สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของท่านทำให้ท่านคว้ามีดที่อยู่ในมือ ฟันฉับไปตรงคอของเจ้างูเหลือมยักษ์ทันที ชึก เลือดของเจ้างูเหลือมที่ท่านฟันตรงลำคอนั้น พุ่งกระฉูดโดนเสื้อผ้าและใบหน้าของท่านแดงเถือกไปหมด พรานท่านนี้ทิ้งอาวุธและก็วิ่งสุดกำลังเพื่อกลับบ้าน เมื่อมาถึงที่บ้านร่างกายสั่นเทา เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ภรรยาและลูกต่างเขาเข้ามาสอบถาม ท่านพูดพลางร้องไห้พลาง แต่ก็จับต้นชนปลายไม่ถูก พรานท่านนี้เสียสติอยู่นับเดือน กว่าที่จะกลับมามีสติดังเดิม นับตั้งแต่นั้นมาท่านก็ไม่เคยเข้าไปในป่าแถบนั้นอีกเลย อาวุธปืนของท่านนั้น ก็มีพรานท่านอื่นไปเอามาให้ คนที่ไปดูตรงจุดนั้นก็ได้บอกว่าที่จริงแล้วขอนไม้ที่ล้มพาดขวางลำห้วยนั้น มันมีต้นไม้สองต้นครับ ต้นแรกนั้นต้นใหญ่มาก ส่วนอีกต้นนั้นขนาดเล็กกว่าต้นนั้น มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งพรานท่านนี้มองไม่เห็น งูเหลือมมันเลยนอนพาดอยู่ตรงขอนไม้อีกขอนหนึ่งนั่นเอง ทำให้พรานท่านนี้เมื่อลอดไปแล้วก็บังเอิญไปจ๊ะเอ๋ใส่งูเหลือมทันที ดีที่ท่านถือมีดไว้ในมือท่านเลยฟันฉับไปตรงคอของมันนั่นเอง พรานที่ไปเอาปืนท่านนี้มาบอกว่า บริเวณนั้นราบเป็นหน้ากลองเนื่องจากว่างูเหลือมตัวนี้มันคงดิ้นทุรนทุรายตอนที่ท่านฟันเข้าตรงลำคอนั่นเอง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเต็มไปหมด งูเหลือมที่นอนตายอยู่กลางลำห้วยนั้น ตัวมันมีขนาดใหญ่กว่าเสาไฟฟ้าอีกพรานที่ไปนำอาวุธของพรานท่านนี้มา บอกว่าขนาดเห็นมันตายอยู่ ท่านยังกลัวไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปใกล้มันเลยครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งของพรานป่าที่ไปเจองูเหลือมยักษ์ อย่างไม่ทันตั้งตัวตัวผมเองก็คิดว่าถ้าเป็นตัวผมคงจะช็อกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ แค่คิดตามที่ท่านเล่า ก็ขนลุกขนพองแล้ว จังหวะที่หันหน้าไปเผชิญหน้ากับงูเหลือมยักษ์และมันแลบลิ้นใส่แปลบๆเนี่ย ผมว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็คงตกใจแทบช็อกเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของงูเหลือมยึดถิ่นภาคสองครับ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องสายล่าอุบากองไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ